สวัสดีครับผมปอนจาก pound review ครับวันนี้จะมารีวิวแนะนำอุปกรณ์กางเต็นท์นะครับที่ใช้ในการ camping ที่นี่ครับที่นี่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นครับ จะมีอะไรบ้างเริ่มแรกครับ นี่ครับ เป็นตะเกียง Coleman นะครับเป็นอันนี้เป็นคริสต์มาส น่าจะพอมีเหลืออยู่ครับตอนนี้ ในแอปส้มครับเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็เสาตะเกียงคู่กับมันนะครับ สายที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นเต็นท์โดมนะครับ อันนี้เป็นของ Mountain Hiker เป็นสีดำครับเน้นโทนดำแล้วก็จะมี เอ้ตัวนี้เออตัวนี้ขนาดประมาณสี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับ แล้วก็จะมีพวก หน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยไอ้ม่านที่กางเป็นทาร์ปแบบเนี้ย ขายขายตั้งหากนะครับเดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวลงลิงก์ให้หมดทุกอย่างในนี้ ทาร์ปอันนี้ก็เป็นของของมันเองนะครับ Mountain Hiker ส่วนอันนี้ ไม่ใช่ Mountain Hiker เป็นของชายทิพย์ มันก็ใช้ด้วยกันได้เลยครับเป็นแพลตฟอร์มเดียวกัน แล้วก็อันนี้เป็นเสาของเสาทาร์ปของ เค ทู นะครับ อันนี้ก็เชือกพารากอตทั่วไปครับที่มีขาย แล้วก็สมอประมาณยี่สิบห้าเซนครับหัวเรืองแสง แล้วก็มีอะไรอีก มา เก้าอี้ เค ทู Relax เอ็กซ์ ที นะครับกางนอนได้สีดักสีดำเน้นโทนสีดำ แล้วก็จะมีถังขยะ ก็เลยแหละถังขยะที่เป็นเอาไว้แขวนถุงนะครับ อันนี้ก็มีขายเหมือนกัน อ่าแล้วก็มี นี่ Blackdog กระเป๋า Blackdog นะครับ นี่ขนาดสิบห้าลิตรนะครับ แล้วก็นี่ ที่ปิ้งขนมปัง Coleman แซนด์วิช hot เดี๋ยวลงลิงก์ให้เหมือนเดิม อันนี้ที่เก็บกาแฟสุญญากาศนะครับ นี่ฮะนี่มันจะไม่หลุดนะครับ ต้องปล่อยลมออกมาอย่างนี้ก่อน อ่ามันจะมีเสียงลม นะฮะ เมล็ดกาแฟของ The Summer Coffee นะครับเวลาเก็บอันนี้ก็ นี่หมุน นะตอนนี้มันเข้าไปแล้วนี่ก็คือใช้ได้ แล้วก็แผ่นไม้ก๊อกแบบนี้ เป็นของอีเกียก็มีขาย
ไก่มีขายไหม
แล้วก็มีไก่ของที่นี่ครับ
ไก่ไม่มีขาย
อันนี้ไม่มีขายนะครับของที่นี่ขายขายไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นของธรรมชาติ แล้วก็หม้อต้ม Moka Pot ปาเลติบิก้าก็มีขาย แล้วก็เตาน้ำมัน Coleman ห้าสามสาม อันนี้ก็มีขาย อันนี้ก็ช้อนตาเครื่องบินนะครับเป็นช้อนตักกาแฟ อันนี้สวยงามนะครับคลาสสิกเป็นไม้ เขาเรียกไม้อะไรนะไม้วอลนัท แล้วก็ อันนี้เครื่องบดกาแฟ ของ Timemore Chestnut X ตัวนี้เป็นรุ่นสูงสุดของเขานะครับ ก็จะมีถุงมาให้นะครับ ถุงใส่กระเป๋าใส่ แล้วก็ไฟแช็กโซโตะ เป็นไฟฟู่ แล้วก็อันนี้ไฟแช็ก แบบชาร์จแบตนะครับ ไม่ต้องเติมแก๊ส แล้วก็แผ่นรอง นี่ขนาดอันนี้แผ่นรองรายการชงกาแฟนะครับ อันนี้สี่สิบคูณเจ็ดสิบ อันนี้ก็มีขายเหมือนกันครับ แล้วก็แก้ว แก้วกาแฟนะครับ เป็นของคูบิก้า อันนี้ก็มีขายนี่เบอร์สิบสองนะฮะ อันนี้ที่ทำความสะอาดไอ้เครื่องบดเวลาเป่า อันนี้อันนี้ก็มีขาย อ่าอันนี้อันนี้นี่อันนี้แนะนำครับ ตัวนี้ที่เครื่องไล่ยุงแบบพกพานะครับ ของ Flextail นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นอะไร Tiny Repeller S อันนี้ก็มีขายมันเป็นโคมไฟ camping ได้ แล้วเครื่องไล่ยุงในตัวครับ เนี่ย double click ก็จะเป็นโคมไฟ เอาไปแขวนตามเสาตะเกียงอย่างนั้นก็ได้ อ่า นี่ก็มีขายใส่แผ่น art mat หาซื้อได้ทั่วไปครับ อันนี้ซื้อที่อ่าอินเทคมอลนะครับ มีขายในแอปส้มมีขายครับ เอาไว้ไล่ยุงดีครับ แล้วก็มีอะไรอีก นี่กาแฟสตาร์บัค เมล็ดกาแฟนะครับ ไม่ต้องปรุง ไม่ต้อง ให้เขาบดออกมาบดเองครับเพราะมีเครื่องบดกาแฟ อันนี้เป็นเครื่องชั่ง ของนาโนครับ เป็นเครื่องชั่งไว้ชั่งเมล็ดกาแฟ ตัวนี้ก็มีขาย อันนี้ก็จานสแตนเลส อันนี้ก็มีขายครับชุดสแตนเลสมีทั้งถ้วยชามมีหลายชิ้นครับในตัว ส่วนมีดนี่เอามาจากบ้านครับ อันนี้ก็แต่แอปส้มก็มีขาย อันนี้ขนมปังก็ซื้อร้านสะดวกซื้อครับ
ขาตั้งกล้องไง
<laughs> ขาตั้งกล้องนี้ ของ เอาไว้ใส่นี่ อันนี้ก็มีขาย สีขาวสวยงามครับกางได้กว้างอย่างนี้ครับ กันลมได้ดีครับ สีดำก็มีครับอันนี้ อันนี้ อันนี้แต่อันนี้เลือกสีขาวมา
ขาตั้งโทรศัพท์
มีอะไรอีก ขาตั้งโทรศัพท์
ยูเลนซี่
อ่า เป็นของอูเลนซี่ เออ ใช่ใช่ใช่ ตามที่บอก มันเป็นแบบแม่เหล็ก นี่ฮะ แต่ข้างหลังต้องมีเป็นแม่เหล็กนะครับ อันนี้ชาร์จ ชาร์จแบตก็ได้
แต่ว่าในเครื่องมันจะแถม magnet มา
ใช่ เออใช่ในเครื่อง
ถ้าถ้าไม่มี
ในแถมแม่เหล็กมาด้วยนี่ฮะ ดูดติด ถ้าเราไม่มีแบบนี้ เครื่องมันจะมีแถมครับ ตัวขาตั้งกล้อง เป็น magnet ไว้ดูดติด มันยืดได้หดได้นะครับตัวนี้ แล้วก็มี บลูทูธ เอาไว้กด ต่อกับบลูทูธแล้วก็กดในการถ่ายทำได้ครับ อันนี้ขาตั้งกล้องก็จะยืดแบบนี้ก็ได้ครับ เป็นเซลฟี่อย่างนี้ครับ แล้วก็เดินถ่ายเป็นเซลฟี่ แล้วก็เดินถ่ายเป็นใช้ในการไลฟ์สด อะไรก็ใช้ได้เหมือนกันครับ วางไว้ก่อน เดี๋ยวแนะนำในเต็นท์อีกครับ ตามมาเลยครับ ในเต็นท์ก็มีนี่ รถเข็นล้อโตของ Zero Works อันนี้สีดำนะครับโทนสีดำ อันนี้ก็จะเป็นมุ้งนะครับ มุ้งเอาไว้กางกันแมลงเล็กๆน้อยๆครับ เป็นอันนี้ก็มีขายเป็นของ Mountain Hiker เลยนะครับ เนี่ยไอ้พวกผ้าทาร์ปนี่ก็มีขายต่างหากนะครับมันแยกมันแยกขายกับเต็นท์โดม อ่า แล้วก็มีตรงนี้ ถัง Coleman ถังเก็บน้ำ Coleman ห้าสิบเอ็ดลิตรนะครับเป็นรุ่น black เป็น super black หมดเลยนะครับทั้งภายในภายนอกดำหมดเลยครับตัวนี้ก็มีขายนะครับยังพอหาได้เป็นรุ่น limited ครับหาค่อนข้างยากครับ เนี่ยมันจะดำหมดเลยปกติถ้าเป็น Coleman ข้างนอกข้างในจะเป็นสีขาวนะครับ อันนี้เป็นสีดำแล้วก็ล็อกได้ อ่าอันนี้ อันนี้ขาตั้งกระติกของ เค ทู นะครับ ป้ายขาว อันนี้ก็ ป้ายขาวน่าไม่น่าจะมีในรุ่นใหม่ๆจะเป็นป้ายดำหรือไงไม่แน่ใจนะครับเป็นของ เค ทู นะครับขาตั้งกระติกที่จริงใช้ของยี่ห้ออื่นก็ได้ ไอ้ตัวนี้ ซื้อมาเสริมต่างหากอันนี้ไม่ใช่ของ Coleman นะครับ ซื้อซื้อมาใส่เพราะว่าของ Coleman มันจะรั่วๆหน่อยตัวนี้มันไม่รั่วไว้ในรถได้ครับ อันนี้ก็มีขาย ไอตัวก๊อก ระบายน้ำของถังกระติกนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาข้างในครับ ข้างในก็อันนี้จะเป็นเต็นท์ เตียง cot นะครับเตียง cot ของ เค ทู นะครับแต่อันนี้เต็นท์ของ Vidalido ขนาดเป็นไซส์ใหญ่พิเศษนอนคนเดียวนะครับ เป็นมุ้งครับอันนี้เป็นมุ้งมันจะมี flysheet ขายต่างหากแล้วแต่อันนี้ไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าอยู่ในเต็นท์แบบนี้ครับเต็นท์โดม เตียง cot เค ทู ก็ใช้ได้ครับผมว่าแต่ว่ามันจะสั้นไปหน่อยหนึ่งแต่อันนี้มันจะยาวกว่าเต็นท์แต่ผมว่าใช้ได้ นอนได้ครับ นี่แล้วก็ข้างในดูข้างในครับ นี่ข้างใน ข้างในก็จะเป็นเบาะรองนอนนะครับอันนี้ของสนามเดินป่า มันขนาดพอดีกับเต็นท์เป๊ะเลยนะครับทั้งความกว้างความยาว ก็เอาไว้รองนอนได้ ใช้ได้ครับแล้วก็อันนี้เป็นหมอน Blackdog ครับหมอน memory foam อันนี้ก็มีขายในแอปส้มเหมือนกันครับ ส่วนผ้าห่มนี่ก็มีขายทั่วไปครับ ตามห้างร้าน เป็นผ้าเหมือนนิ่มๆเหมือนสักหลาด ตามโฮมโปรอะไรก็มีขายครับผ้าห่มอันนี้ผมซื้อจากโฮมโปร ตามห้างเซ็นทรัลอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มีนี่ครับมีสองอันก็เหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ เตียง เค ทู ครับ เต็นท์ของ Vidalido ต่อไปอันนี้เป็นถังน้ำ ดี โอ ดี ครับ สีดำ มันมีหลายสีครับอันนี้เลือกสีดำมาให้มันเข้ากับ เต็นท์นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเคสของ Coleman ที่อยู่ข้างนอกครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะ Coleman ร้อยยี่สิบนะครับ มีมีขายเหมือนกันครับ อันนี้กระเป๋า Coleman อันนี้ไม่มีสีดำก็เลยได้สีนี้มา อันนี้ก็มีขายเหมือนกัน อันนี้ชุดหม้อสนามครับ ดี เอส ห้าร้อยครับ มีหลายชิ้นครับในตัว อันนี้ก็มีขายครับ อันนี้ก็แก้วกาแฟคูบิก้าที่ไปอยู่ข้างนอกเมื่อกี้นี้ข้างนอกสีแดง อันนี้ข้างในสีเขียว เอามากินน้ำข้างในครับ อ่า อันนี้ อันนี้ก็ชุดจานชามสแตนเลสที่ที่บอก มีหลายชิ้นครับ อันนี้ก็มีขาย มีทั้งจาน มีทั้งถ้วยน้ำจิ้ม ชาม แล้วก็จาน มีหลายขนาด แล้วก็มีถุงใส่มาให้ด้วยครับ ถุงมันจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็มีขาย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของหม้อครับ ป่นพวกตะเกียบช้อนเนี่ยมาจากบ้านครับ เป็นหม้อชุดดีชุดเดียห้าร้อยครับ อันนี้ชุดเดียวกัน <laughs> ในการนี้มันก็ยังมีขายนะครับ แต่นี่ไม่แน่ตอนนี้จะหาได้หรือเปล่า เป็นหัวของหัวเว่ยนะครับ รุ่น จี ที สาม เป็นนาฬิกาเพื่อสุขภาพนะครับ มีขายเหมือนกัน มีอะไรอีก อ่าอันนี้ power bank ของอะไรนะ
ที่ถุงมันมีไหมใช่ไหม
ของยูกิน เออเออใช่นึกออกแล้ว ของยูกินครับ อันนี้ชาร์จแบบไร้สายได้นะครับ แล้วก็มีขาตั้งให้ เวลาเราวางโทรศัพท์ มันก็แปะติด แล้วก็สามารถดูหนังอะไรไปด้วยชาร์จไปด้วยได้อยู่ครับ อ่าอย่างเงี้ยอย่างเช่น สมมติอันนี้มีแล้วนะครับ แล้วก็วางแปะไปเงี้ย มันก็จะติด ฮ่าตัวนี้อีก ตัวนี้ นี่ครับ เป็น power station ของ u b a o ครับ รุ่นห้าขนาด ห้าสองแปดศูนย์ศูนย์ มิลลิแอมนะครับ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย มิลลิแอม U B A O อันนี้ก็มีขายในแอปส้มนะครับ เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้หมดเลยครับ อ่าอันนี้ถังน้ำแบบพับได้นะครับ และชอบไอเอาจานจานที่กินเสร็จแล้ว จานชามที่กินเสร็จแล้วเอาไปล้างได้ ถือไปล้างอย่างนี้ครับ สะดวกครับ ใส่น้ำก็ยังได้เลยครับตัวนี้ เป็นของ Naturehike นะครับ สีดำไม่มีผมได้สีนี้มา มันจะมีสีเขียวกับสีนี้นะครับ อ่านี้เขียงไม้ เค ทู Outdoor Research มันเป็นเขาบอกว่าเป็นไม้โอ๊ก ไม้เนี่ยมันดีนะผมว่ามันดี ราคาไม่แพงนะ ตอนนี้น่าจะต้องมาดูในแอปส้มนะครับว่าเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้อันนี้ตะเกียง เค ทู กับสีดำอันนี้อยู่ได้นานครับ หลายชั่วโมงเคยทำรีวิวไว้แล้วครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นผ้าสำหรับในการเดินป่า camping ครับ เป็นผ้าแห้งเร็ว ขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมกางให้ดู นี่ครับ นี่ฮะใหญ่นะฮะ อันนี้มาแขวนไว้เฉยๆครับมันไม่มีที่แขวน อันนี้เสาตะเกียงแบบว่าติดที่ติดกับโต๊ะนะครับอันนี้ก็มีขายครับ เนี่ยมันจะมีที่แขวนด้วยครับ อุปกรณ์ในการแขวนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีทั้งสี่อันสี่ตะขอ แขวนตะเกียงเล็กๆแบบนี้ได้ครับ
ที่ปั่นกระเทียม
อ่านี่นี่ตัวนี้ ที่ปั่นกระเทียมแบบ ปั่นพริกปั่นกระเทียมหอมแดงอย่างเงี้ย
มือหมุนมือแล้วดึง
ใช่เป็นแบบมือหมุน นี่ฮะข้างในมันจะข้างในมันจะมี ใบมีดอยู่สองชั้นครับ อ่าเดี๋ยวผมแกะให้ดูนี่ใบมีด จะมีสองชั้น ใช้ปั่นพริกปั่นกระเทียมได้ครับในใช้ในการ camping ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับ อย่างนั้นนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับอันนี้เป็นกระเป๋าที่ได้จากเป็นกระเป๋าเก็บความเย็น ที่ได้จากไร่สุวรรณ อันนี้ไม่น่าจะมีขายแล้วเปล่าครับถ้ามีเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วครับกระเป๋าเออล่างล่าง ไอ้ตัวนี้เป็นแผ่นปิ้งย่างจริงๆแถมมากับเตาเตาแก๊ส ของมันนะครับ เตาแก๊สอะไรเนาะมันอยู่ตรงไหนแล้วไม่รู้ เออมันอยู่ในนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พาไปดูครับมันแถมมา อ่าอยู่มาเลยอยู่มาเลยนั่นแหละครับนั่นแหละ นี่เหมือนแถมมากับอันนี้ครับ ของ Lucky Flame ครับนี่ประมาณนี้ครับ ที่ใช้ในการปิ้งย่างได้นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับเดี๋ยวผมดูให้ดูในนี้ก่อน นี่ นี่ครับแกะให้ดู นี่มันจะแบบนี้ครับแต่นี่มันไม่มีสีดำผมก็ไม่ได้สีดำมาตอนนั้น ได้เป็นนี้ Lucky Flame อันนี้ก็มีขายครับเป็นแก๊สกระป๋องทั่วไปครับ ค่อนข้างได้มาตรฐานครับตัวนี้ได้มาตรฐานดีครับปลอดภัย มีกล่องไว้ให้ครับ แล้วก็จะมีเขาจะมีแก๊สแถมมาให้สามกระป๋องด้วยครับ อ่ามีอีก นอกจากนี้แล้วยังมี นี่ครับ กระเป๋า Black Dog เหมือนตัวเดียวกับข้างนอกครับตัวนี้ห้าสิบเอ็ดลิตรข้างนอกมันสิบห้าลิตรตัวนี้ตัวขนาดใหญ่ครับ มีกับ มีหลายช่องครับ นี่ครับมีหลายช่อง มีกระเป๋าข้างด้านหน้าก็มีครับ นี่ครับเปิดมาแล้วก็มีสายรัดข้างในก็เก็บของได้ นี่ฮะ แล้วก็มีแบ่งช่อง เก็บอุปกรณ์ได้เยอะครับห้าสิบเอ็ดลิตรอันนี้ก็จะเป็นแผ่นไม้ก๊อก อีเกียมีขายครับแอปส้มก็มีขายครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องปรุง นี่อันนี้ใส่เครื่องปรุงแต่อันนี้ไม่ได้ใช้ครับซื้อมาไว้งั้นใส่พวกพริกป่นพริกไทย อะไรพวกนี้ได้น้ำปลาอะไรพวกนี้ซอสหอยนางรม แล้วก็กระป๋อง กระป๋องเครื่องปรุงเล็กน้อยครับ อันนี้ไม่เคยได้ใช้ครับแต่ซื้อมาเตรียมไว้เฉย อันนี้ก็มีขายครับ อ่ามีแก้ว เค ทู แต่อันนี้ไม่ได้ออกมาใช้ นะสีดำก็มีนะครับอันนี้มีหลายสี เป็นแบบ carabiner ครับ เค ทู แก้ว carabiner ในแอปส้มมีขายครับอันนี้ผมมีสองอันครับอันนี้ อ่ายังมีอีกนี่ อันนี้ผ้า
ไฟเบอร์
ไมโครไฟเบอร์ครับเอาไว้เช็ดของเอาไว้รองของอะไรพวกนี้ที่อยู่ในนี้ได้หมด แล้วก็มีอีก อันนี้เป็นแผ่น กันความร้อนนะครับบังบังลม เอาไว้บังลมเวลาลมแรงๆจุดไว้ camping อะไรพวกนี้ครับ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นแผ่นอันนี้ก็มีขายในแอปส้ม เนี่ยเอาไว้ตั้งบัง เนี่ยเวลาก่อเตาแก๊สเอาแก๊สวางเตาน้ำมันวางวางนี้แล้วอันนี้บังลมได้ครับ แล้วก็ปรุงอาหารอยู่ตรงนี้ มันก็มันก็พับได้ครับ อันนี้ก็มีขายครับ นี่ครับเวลาเก็บใส่ก็พับอย่างนี้ครับแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ นี่ครับมีขายครับ นี่ก็จะเป็นหลอดไฟ camping อันนี้สิบสองโวลต์นะครับ เดี๋ยวจะ เออใช่อันนี้เป็นสิบสองโวลต์ไฟ ก็เสียบกันทั่วไป กับพวก power bank ยูเบลนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เสียบใช้กันได้เป็นไฟสิบสองโวลต์ เป็นไฟหลอด แอล อี ดี นะครับ ขั้ว เนี่ยมันเป็นขั้วแบบนี้ครับอันนี้สายยาวครับสายยาวมันห้าเมตรได้ เนี่ย สิบสองโวลต์อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็เก็บไว้อยู่ในนี้หมดแล้วครับ อันนี้ก็เป็นซองใส่ เสาแขวนตะเกียงติดกับโต๊ะนะครับ อ่าแล้วก็มีที่ขาดไม่ได้ก็มีครับพัดลม อันนี้พัดลมของ เค ทู ครับมีแบตในตัว นี่ครับ อันนี้ไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ ก็ใช้งานได้ครับ มีเลือกความเร็วความแรงได้สองระดับนะครับ แล้วก็เปิดหมุนใส่ไปมาได้แล้วก็สามารถเสียบเป็นไฟ แอล อี ดี ได้นะครับ ก็คือใช้สายอะไรนะ สองจุดหนึ่ง มั้งไม่แน่ใจที่อยู่ในนี้ครับเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็มีขาตั้งกล้องอันนี้ก็ได้อ่า อันนี้ก็มีขายของ Ulanzi ครับ ไม่แน่ใจว่าของอะไรอันนี้ก็มีขายเหมือนกัน ก็หมดแล้วครับอันนี้ภายในเต็นท์โดมนะครับ
อืมกระเป๋า
เฮ้ยยังยังไม่หมดยังมี นี่กระเป๋าผมซื้อที่โฮมโปร แอปส้มก็ไม่น่าจะมีขาย นี้อันนี้ใส่สมอดกไอ้สมอบก ขนาดยี่สิบห้า เซนนะครับ หัวเรื่องแสง อันนี้ก็ค้อนครับ ใช้ในการ camping เอาไว้ตอกสมอบก ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจว่ามีขายเปล่าถ้ามีเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับ หาค่อนข้างยากครับ ขนาดมันสวยงามนะเห็นไหมครับ ขนาดกำลังดีครับ รูปร่างสวยงามเขาออกดีออกแบบดีไซน์มาขนาดลายไม้ยังสวยเลยครับ ส่วนนี้เป็นค้อนยางครับ อันนี้ใช้ถ้าใช้งานดินแข็งไม่ค่อยได้ครับใช้แต่ดินนิ่มๆอันนี้ดีแคทลอนก็มีขาย ในแอปส้มผมก็ว่าก็น่าจะมีขายเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเชือกพารากอตทั่วไปครับมีเป็นม้วนๆอะไรพวกนี้ อ่าอันนี้อีกอันนึง อันนี้สมอบกอาจจะอันใหญ่หน่อย อันนี้ค้อนอันใหญ่หน่อยค้อนของ เค ทู ครับ ไม่แน่ใจว่ามันยังมีขายอยู่หรือเปล่านะปัจจุบัน ตรงนี้จะเป็นพวกทองเหลืองทองแดงด้วย อันนี้มันจะใหญ่ครับตอกตอกได้ดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นพาราคอต สีดำครับเข้ากับเต็นท์ ข้างในก็เป็นสมอบกเหล็กนะครับขนาดสามสิบเซนเอาไว้ตอกกับทับอันใหญ่ๆครับนี่ครับ เนี่ยประมาณนี้ นี่ฮะเอาไว้อันใหญ่ๆ โอเคครับก็จะมีพาราคอตสีชมพูก็มีขาย อืมแล้วก็กระเป๋าพวกนี้ก็ เป็นของคิงคองใจแอนคิงคอง ก็มีขายพวกไทยวัสดุ แต่ในแอปส้มก็อาจจะมีขายเดี๋ยวถ้ามีแล้วผมลงลิงก์ให้ดูครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับหมด นี่ครับนี่คืออุปกรณ์ camping นะครับ ที่ใช้ในการพกมา ครั้งหนึ่งมันประมาณนี้ครับ ทุกอย่างมีขายหมดครับ อยู่ที่เราสนใจหรือเปล่า เต็นท์โดมนี่ก็ขนาดสี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับ มีทั้งมุ้งก็มีครับมุ้งแบบเนี้ย เนี่ยถ้ามองข้างนอกไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นมุ้งกันแมลง ส่วนอันนี้เป็นบานทึบหมดเลยนะครับ ผมว่าใช้ได้กันหมดทุกยี่ห้อนะครับ แต่ถ้าซื้อของมันจะดีกว่าครับ มาของมันก็จะเป็น Mountain Hiker โอเคครับ อ่า อันนี้ก็ เอาไว้แขวนไฟได้ครับแต่มันอยู่สูงหน่อย ข้างบน ต้องหาโคมไฟตะเกียงที่มันสูงๆที่มันเป็นหูยาวๆครับ จอดขึ้นไปปิด ก็ โอเคครับหมดแล้วครับ ดูดูนี่ดูนี่ อันนี้เป็นของ ฝาครอบของ เค ทู นะครับ พอดี เค ทู มันไม่มีล้อโตแต่เราเราใช้อันนี้ เป็นของ Zero Work ก็ครอบกันได้ครับขนาดมันเท่ากัน นี่ฮะ ปิดได้ครับตอนคืนก็ปิดได้ครับครอบปิด ส่วนข้างในนี้มันยังมีนี่อีก นี่ กระเป๋า ของไฟเมเปิล นี่กระเป๋าไฟเมเปิล เป็นสีเทาครับอันนี้ นี่ครับสีเทา ไว้ใส่เสื้อผ้า เวลามา camping นี่แล้วก็จะเป็นนี่อีก กระเป๋า ของอะไรนะ วัวรุนทิน อันนี้ก็มีขายในแอปส้มเป็นกระเป๋าสำหรับ camping ก็ใช้ได้ครับใช้ในการพกเป้ backpack เป็นวันเดียว one day trip อะไรพวกนี้ได้ครับ จะว่าแต่กระเป๋าแล้วครับกางเกง อันนี้กางเกง tactical นะครับเป็นกางเกงยีน นี่ครับอันนี้ผมก็ใส่มา อันนี้สามารถใส่โทรศัพท์ได้สองเครื่องนะครับ อันนี้ก็มีขายนะครับ เป็นกางเกงแบบค่อนข้างเป็น tactical ค่อนข้าง ลุยๆหน่อยนะครับ เป็นของแบรนด์อะไรนะอะไร Logitech เป็นเออไอกิ้งก่าตัวนั้นเลยครับ ผมจำไม่ได้แต่ในแอปส้มมีแน่นอนครับ แล้วก็จะมีอีก เสื้อ นี่เสื้อตัวนี้ เสื้อตัวนี้ก็มีขาย Logitech อะไรเนี่ย เป็นเป็นไอ้กิ้งก่าเหมือนกันเสื้อตัวนี้เสื้อแห้งเร็วครับใช้ในการเดินป่า camping ได้ เป็นเสื้อ tactical เหมือนกันครับ อันนี้เวลาใส่แล้วมันไม่มีเขาเรียกอะไรนะ คราบขี้เกลือนะครับ เหงื่อออกแค่ไหนก็ไม่มีครับแล้วก็แห้งเร็วอีกต่างหาก สบายอากาศดีครับใส่สบาย อันนี้ก็มีขายครับ มีอะไรอีกไหมหมดแล้วมั้ง โอเคครับเดี๋ยวในการ camping ก็จะมีประมาณนี้ครับ ไป ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ